โอ้ย
สิมาถอดเสียเดินทางไหนเนาะนี่ให้ไปทั่วให้
นวลมังสีแผกอายนวล หรือเสียให้ถอดเสีย แก้ส่งก่อนละนวลจ้า
มีหัวเสียงแก่สูง
แก้ส่งแล้วเด้อนวลจ้า โอ้ย อากาศคือเป็นใจแท้น้อมื้อนี้แม่ นวดน้ำขาให้เบาๆ
เดี๋ยว
ไหลลมเอาเอ็นทอง
แม่นี่ยังนั่น
คือบอกว่ามักคนซิกแพคแน่นๆเบื้องซิกแพคอาย
โอ้ยมันก็บ่แม่นจังสีนี่ติ๊กพุ่งตัวนี้
ย่านตะเอ็นท้องขึ้น
นั่นโอ้ยบะสวงน้ำอายข่อยจักเป็นอีหยังโอ้ย
ย่านตะเอ็นพ้องขึ้น
จนว่าต่ำดัง
ขาที่สามน้ำลายเหีย บ่คิดอยากอาย